โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้รีวิวมันสักทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ unbox ทิ้งไว้นานพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปถ่ายคลิปนู้นคลิปนี้มา แต่คลิปที่คุณดูคงได้ดูแบบผมผม unbox เสร็จแล้วก็คงได้ดูคลิปรีวิวมันเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผม unbox ทิ้งไว้ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็สักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ได้มั้ง แล้วผมถึงจะมารีวิวมันนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันคือ Rising Freedom นะครับของ ค่ายบันไดนะเป็นของแท้ ต้องบอกว่าหลายคนดูรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ดู unbox ดูอะไรกันไปค่ายอื่นไปหมดแล้ว ผมอะ <laughs> ไม่ ผมแม่งช้าเองแหละ ผมไม่ได้ว่างจะมารีวิวนะครับ แต่ว่าก็ต่อมันต่อไปเสร็จแล้ว ทั้ง Rising Freedom Infinite อ่าไม่ใช่ Immortal Justice อะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็อย่างที่บอกนะครับ เพิ่งจะว่างมาทำรีวิวอ่าเรามาดูในส่วน detail ของส่วนหัวนะครับ ของตัว Rising Freedom ผมพยายามที่จะต่อแล้วไม่ทำอะไรกับมันมากนะครับ แค่ต่อแล้วก็ตัดเส้นแล้วก็พยายามที่จะให้มันคงเค้าเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือส่วนหัวของตัว Rising Freedom นะครับ ด้านเขาด้านทุกมุมของเขานะครับ จะมีการทำเดือย เขาเรียกว่าจะเป็นจุดที่กันความแหลมนะครับ ก็แต่ดูแล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่าบันไดเขาเข้าใจผู้เล่นกันพลาในยุคนี้ระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าดูจากไอเดือยตัวนี้ที่เขาทำมาเพื่อกันความแหลมเนี่ยมันรู้สึกว่าอยากจะให้เราตัดออกซะเหลือเกิน คือถ้าคุณสังเกตดูดี มันไม่โฟกัสเนี่ยคุณเห็นปะว่าถ้ามองจากด้านหน้าไม่ว่าจะมองจาก dimension ไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันทำเดือยออกมายื่นพร้อมสำหรับการตัดแต่งแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือตอนเนี้ยคุณสามารถตัดแต่งเล็มออกมาหน่อยนึงง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับ เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่แบบ เขาแบบนี้นะครับเนี่ยถ้ามองจากด้านหน้าก็ได้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะเกินมันจะเกินจากตัวเห็นไหมเนี่ยลองสังเกตดีๆนะไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะใหญ่เกินจากขนาดของเขาจริงๆออกมานะครับ เหมือนเขาทำออกมาไว้ oversize เพื่อที่จะให้คุณตัดออกได้ง่ายนะครับ ก็ก็ถือว่าดีดีนะ คือเหตุผลที่มันต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นของเล่นเด็กนะครับ มันไม่ใช่ของเล่นเด็กหรอก เขาต้องทำไว้เพื่อให้ผ่านกฎหมายนะ มันมันต้องไม่มีความแหลมคมเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าคนที่ซื้อ high grade มาส่วนมากก็จะมาเหลาเขากันตัดเขากันให้มันแหลมขึ้นนะครับ เหมือนบันไดเขาก็เล็งเห็นตรงนี้แล้วเขาก็เลยใส่ใจที่ว่าจะจะขยายไซส์ของไอ้ตัวเนี้ยออกมาให้มัน oversize นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไปตัดแต่งขัดเก็บงานกันได้ง่ายนะครับ ก็ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นหนึ่งในจุดที่บันไดเขาใส่ใจนะครับมันมันใส่ใจจริงๆเนาะต้องยอมรับ ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมากๆนะ เพราะว่าเขาออกแบบจุดผ่ากลางหัวได้ได้ดีมากนะ มันมันมันจะดูเนียนกับตามากเลยถึงแม้ว่าคุณมองข้างๆเนี่ยคุณก็ยังพอเห็นมันอยู่นะครับว่ามันอยู่มันอยู่ในระนาบนี้นะ มันอยู่ในระนาบแนวแนวตรงด้านนี้นะครับ แต่ไม่ได้เหมือนโมยุคเก่าที่เอาด้านซ้ายด้านขวานะครับเอ่อมาประกบกันแล้วก็มีตรง middle ตรงกลางเป็นชิ้นปากนะครับ ซึ่งซึ่งอันนั้นเป็นโมยุคเก่า แต่ว่าโมยุคใหม่ๆเนี่ยจะเป็นผมสังเกตหลายหลายตัวแล้ว มันจะเป็นลักษณะนี้หมดแล้วนะครับ ก็คือเป็นการประกบเข้าจาก front กับ back นะครับ ก็คือด้านหน้าและด้านหลังเข้าหากันนะครับอืมซึ่งถามว่าผลที่ได้คือยังไง มันทำให้ตัวโมเวลามองจากด้านหน้า ซึ่งแล้วส่วนมากนะครับ เวลาที่เราทำท่า action pose หรืออะไรอย่างเงี้ย ไอตัว รอยรอยต่อของตัวตัวชิ้นงานอ่ะเราแทบจะมองไม่เห็นมันเลยนะครับไม่ว่าจากการ pose ในลักษณะไหนอ่ะส่วนมากคุณก็จะแหงนหน้าตรงถูกปะเนี่ยคุณก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วว่ามันมีมันมีส่วนไหนที่เป็นรอยรอยประกบนะครับรอยประกบของเนื้อพลาสติกหรือว่าหันนิดนึงเนี่ยคุณก็จะมองไม่ค่อยเห็นถูกปะเนี่ยหันซ้ายหันขวาหน่อยนึงคือคือดีนะครับเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างใส่ใจนะครับต้องบอกว่ายุคนี้ high grade มันสมชื่อ high grade จริงๆผมพูดมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่เริ่มรีวิวตัว Aerial ของ ที ที แล้วที่เขาที่เขาแบบก๊อปมานะครับผมก็ยังบอกว่าเออขนาดตัวก๊อปมาทั้งทั้งที่มันเป็นของก๊อปอะมันไม่ควรจะดีขนาดนี้แต่ก็ได้อานิสงส์ของ Bandai จากการออกแบบการดีไซน์จุดขยับอะไรต่างๆจนจนมันทำให้โมจีน <laughs> มันได้อานิสงส์ตรงนี้ไปนะครับก็ก็ถือว่า Bandai มันใส่ใจขึ้นเยอะจริงๆนะครับกับคำว่า high grade ถัดมานะครับเรามาดูที่ส่วนตัวนะครับเออหนึ่งในจุดที่ผมไม่ค่อยจะชอบเลยในส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าไอ้การที่เขาเอาไอ้จุดตัดของของชิ้นงานนะครับออกจากแผง runner เนี่ยมาไว้ด้านบนอย่างนี้ผมรู้สึกว่าการที่เขาเอามาไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับเวลาที่เราตัดแล้วอันนี้ค่ะผมใช้ God Hand นะเนี่ย ที่คุณเห็นเนี่ยผมใช้ God Hand ในการตัดนะครับคุณจะเห็นว่ามันเห็นรอยเห็นปะซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหมมันไม่เป็นหรอกสำหรับคนที่ขยันจะขัดเก็บงานนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมไปเก็บงานอีกทีนึงนะครับแต่ว่าผมจะอยากให้คุณดูก่อนว่ามันมันออกมาเป็นแบบไหนนะถ้าหากว่าคุณไม่ขัดเก็บงานซึ่งเนี่ยขนาด God Hand แล้วนะคุณก็ยังเห็นว่ามันชัดอยู่นะครับแล้วมันอยู่ด้านบนมันเป็นจุดที่ดึงดูดสายตามากๆเลยตรงเนี้ยถ้าคุณไม่ได้ทำท่า action pose ที่เอาปืนปืนอ่า railgun ของมันเนี่ยพับมาด้านหน้านะครับถ้าคุณเอาปืนไอ้จากตรงปีกมันอะพับมาที่ด้านหน้ามันจะกันมันจะกันรอยตัดเกรดส่วนนี้ได้ดีแต่ว่าพอเป็นท่า pose อื่นอะไอ้ตรงเนี้ยนำสายตามากผมบอกให้แล้วทุกครั้งที่ผม action pose ท่าอื่นแล้วตั้งไว้นะครับแล้วพอเวลาที่ผมเดินผ่านหรือว่าตามันขยับไปสะท้อนแสงอย่างเงี้ยเนี่ยคุณเห็นว่าเนี่ยพอแบบเราเดินผ่านปุ๊บมุมมองของเรามันไปสะท้อนแสงปุ๊บมันจะขัดตาทุกทีเลยที่เห็นไอ้จุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ขัดตาจริงๆนะแต่ว่าตรงอื่นอ่ะเขาเก็บซ่อนจุดตัดได้ดีมากๆนะครับเนี่ยตรงอื่นมันจะแทบไม่เห็นเลยมีบ้างในอันนี้ก็จะมีแบบตรงนี้นิดนึงนะครับไม่รู้คุณเห็นไหมนะเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ก็จะมีนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมันน้อยมากมันอยู่ในจุดที่รับสายตานะครับอับสายตามากๆเลยอืมก็ส่วนตัวเนี่ยผมซีเรียสแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวคือคือเรื่องจุดขยับไอจุดไม่ใช่จุดขยับจุดประกบตรงนี้นะครับรอยผ่านี่ ถ้าเขาสามารถออกแบบให้ไอชิ้นตรงนี้มันเป็น undergate ได้สักนิดนึงนะนิดเดียวจริงๆอ่ะแค่แค่สองชิ้นนี้ก็ได้เนี่ยชิ้นประกบตัว front กับ back อ่า shoulder เนี่ยเออไม่ใช่ตัว front กับ back chest เนี่ยมันจะตัวหน้าอกมันเนี่ยมันจะมันจะมันจะ perfect กว่านี้เลยอ่ะคือคือมันจะไม่มีคือตรงส่วนตัวมันจะไม่เห็นรอยตัดเกรดเลยอ่ะคือ นิดเดียวจริงๆเนี่ยแค่สองชิ้นนี้เองนะครับในส่วนของตัวเอ่อจุดต่อตรงบริเวณหัวแล้วก็ตรงแขนเนี่ยจะเป็น ball joint ทั้งหมดนะครับซึ่งในสมัยก่อนถ้าเป็น high grade ยุคเก่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวเป็น pin joint นะครับจะเป็นจอยแบบเดือยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็น ball joint ซะหมดแล้วนะครับตรงแขนซึ่งถ้าถามผมว่าดีกว่าเก่าไหมเออมันทำให้ไม่ต้องใช้แผง pc นะครับแล้วก็ จุดขยับค่อนข้างแน่นหนากว่าเดิมเยอะนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนดีที่ต้องยอมรับกันเลยนะครับสำหรับส่วนตัวของเจ้าตัว Rising Freedom นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าความดีงามนี้จะไปตกอยู่กับตัว Immortal Justice และ Mighty Strike Freedom รวมถึงตัว Infinite Justice Spec ทู ด้วยนะครับอบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าผมต่อทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เอามาไล่ๆรีวิวให้คุณดูนะครับ มาดูกันที่ส่วนกระโปรงนะครับ skirt นะฮะ skirt นี่ด้านหน้านี่อันนี้จะมาเป็นแบบ สอง ชิ้นนะครับ skirt ด้านหน้านี้จะมาแบบ สอง ชิ้น แต่ก็ตามสไตล์ของคนเล่น high grade นะครับ ก็คือจะตัดตรงกลางแล้วก็จะสามารถแยกชิ้นกันขยับได้อิสระนะครับ ด้านซ้ายขวามีปืนให้นะครับ สามารถกางขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ได้อ่าค่อนข้างดีนะผมว่าจุดขยับค่อนข้างแน่นหนาเลย แล้วที่ผมเซอร์ไพรส์มากสำหรับโมเดลในยุคนี้นะของตัว high grade ก็คือว่าไอเนี่ยพอผมเห็นดีไซน์ของตัว Rising Freedom แล้วอ่ะผมค่อนข้างที่จะตกใจว่าทำไมเขาเลือกที่จะใช้ดีไซน์ จุดเก็บเขาเรียกว่าจุดเก็บ beam saber ให้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับตัว Strike Freedom เลย ซึ่งใครก็เล่นโมมาทั้งหมดจะรู้นะครับว่าไอจุดเก็บตัวเนี้ยมันมันเฮงซวยขนาดไหนนะครับสำหรับ Strike Freedom ก็คือแบบแม่งคอยจะหลุดคอยจะหลุดแต่ว่าตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่หลุดมันทำไม่ดีมากเลยเว้ยแต่ว่ามันหมุนไม่ได้นะปกติถ้าเป็น Strike Freedom อ่ะมันจะหมุนองศาขึ้นลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าไอตัวนี้หมุนไม่ได้แต่ผมบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยนี่แรงมากนะคือมันไม่หลุดเลยอ่ะมันดีมากมันเต็มที่มันก็แค่สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับคือตัวบีบมันตัวล็อกมันดีมากนะครับเขาออกแบบไว้ดีมากดีมากจริงๆอันนี้ยอมรับเลยอ่ะมาดูที่ back skirt นะครับ back skirt ก็จะมาเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันนะครับตรงส่วน joint pin ตัวขานะครับจะเป็น pin joint เหมือนเดิมนะครับต้องบอกลืมด้านข้างนะครับ side skirt จะเป็นตัวปืน railgun มันเนี่ยไม่ใช่ปืน railgun ไหมผมไม่แน่ใจนะครับตัวปืนเนี่ยมันจะเป็น ball joint นะครับเพื่อความอิสระในการขยับนะฮะตัวขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในการออกแบบที่โคตรง่ายเลยแต่ว่าที่ที่คือมันไม่ได้มีอะไรมากเลยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่ามันมันควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วซึ่งผมยอมรับเลยว่าผมเองก็ยังคิดไม่ได้เลยการที่จะทำให้ขาของ Freedom อ่ะมันมายืนไขว้ขากันได้คือ Freedom อ่ะท่าที่สวยของมันอ่ะมันคือการมันไม่ใช่ยืนอย่างนี้ใช่ปะคือถ้าเป็น high grade ยุคเก่ามันจะยืนสองขาคู่อย่างนี้ถูกปะมันไม่สามารถไขว้ขาหากันอย่างเงี้ยได้ไม่ว่าจะเป็น Strike Freedom หรือ Wing Gundam อ่ะเนี่ยการไขว้ขาหากันในลักษณะเนี้ยมันจะทำได้ยากมากนะครับแล้วก็ทำไม่สวยสำหรับตัว high grade แต่ว่าเขาเพราะว่าอ่าต้องทีต้องบอกก่อนว่ามันเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะติดตัวเป้าตรงกลางกระโปรงมันเนี่ยนะครับเนี่ยแต่ทีนี้เขาก็แก้ปัญหาโดยการที่ดึงไอ้ตัว pin joint ของไอ้ตัวขาเนี่ยที่จะต่อเข้ากับตัวขาเนี่ยนะครับมันสามารถขยับขึ้นลงได้เดี๋ยวผมขยับขึ้นให้ดูเนี่ยมันสามารถดันขึ้นได้เห็นปะหรือว่าจะเอาลงก็ได้อ่าโอเคเอาลงยากถ้าคุณใส่ขาแล้วมันจะดึงลงง่ายนะครับเออแต่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเอาลงมาได้นะครับอันนี้ก็ลงสุดเลยคือลงสุดขึ้นสุดแล้วพอลงมาพอขามันลงมามันจะไม่ติดตัว pin joint ตรงเอ่อไม่ติดตัวไอ้เป้าตรงกลางแล้วนะครับมันก็จะสามารถไขว้ขากันได้สวยงามมากจะเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้ท่า pose ได้หลายๆท่าที่ high grade ยุคเก่าทำไม่ได้นะครับก็จะทำให้ตัวเนี้ยสามารถ pose ท่ายุคเก่าได้นะครับเออไม่ใช่ยุคเก่า pose ท่าสวยๆใหม่ๆได้อีกเยอะหลายท่าเลยนะครับอ่าหนึ่งในข้อดีของตัว skirt ของ High Grade ตัว Rising Freedom นะครับ ถัดมาเรามาดูที่แขนกันนิดนึงนะครับ ที่แขนมาจะให้มาทั้งหมด สอง ข้างนะครับ จริงๆมันต้องให้มา สอง ข้างแล้วพูดทำไมวะ <laughs> แต่จะบอกอย่างนี้ว่าทั้ง สอง ข้างนะครับให้ดีไซน์มาเหมือนกัน อ่ะ ถัดมาดูกันที่ตัวแขนนะครับ แขนทั้งหมด สอง ข้างนี้จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดขยับเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ ก็เป็นลักษณะของ high grade ในยุคนี้แล้วกันเนาะที่สามารถทำได้ครับเดี๋ยวผมงอแขนให้ดูนะนิดนึงเนี่ยงอขึ้นสุดคือดีจริงๆ high grade ยุคนี้มันพับขึ้นสุดได้ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ลงนี่หักหักถอยหลังไม่ได้แล้วถ้าเป็น high grade ยุคเก่ามันจะหักถอยหลังไม่ได้นิดนึงมันจะแบบมันจะแบบแขนมันจะงอถอยหลังไม่ได้นิดนึงแต่นี่เหมือนเขา fix fix มาให้แล้วว่ามึงมึงไม่ควรถอยหลังด้วยสรีระกายภาพปกติของมนุษย์มันไม่ควรทำแบบนั้นได้อยู่แล้วนะครับเอออันนี้ก็ถือว่ามีความใส่ใจนะครับมือข้างหนึ่งจะถือปืนนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะถือโล่ซึ่งโล่นี่ก็ลูกเล่นต้องเปิดให้ดูปะหลายคนรู้หมดแล้วก็กางออกมาได้นะครับเนี่ยกางออกมาแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะคล้ายๆกับเอ่อคล้ายๆกับ funnel เหรอนั่นแหละที่โล่มันจะพุ่งเข้าไปโจมตีได้นะครับตรงนี้จะมีตัว beam effect ให้แต่ว่าผมไม่ได้ใส่มานะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวโล่เนี่ยผมพูดตรงนะผมเกลียดดีไซน์โล่มากเลยตัวนี้ผมติดอย่างเดียวเลยคือโล่โล่มันเหมือนเต่าอ่ะผมไม่รู้ดิผมมองโล่แล้วผมรู้สึกมันเหมือนเต่าเลยว่ะ <laughs> เออผมไม่ค่อยชอบโล่นะครับของตัว Rising Freedom เป็นจุดเดียวเลยที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับส่วนอื่นๆก็รู้สึกเหมือนเอาหุ่นหลายๆตัวมายำกันนะครับอย่างแขนนี่ก็มองแล้วเว็บแรกจะนึกถึง Destiny เนาะอืม <laughs> ตัวปืนนี่ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ยอมรับเลยนะครับว่าเป็นปืนที่ดีไซน์สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นของ Freedom มาเลย ผมชอบปืนอันนี้ซะมากกว่าตัวปืนของ Strike Freedom Spec ทูซะอีก <laughs> อันนี้คือปืนแม่งสวยมากสวยจริงๆเนี่ยผมชอบมากเลย ปืนแม่งสวยนะครับอ่าถัดมามาดูที่ขากันแล้วกันเนาะก่อนที่จะไป backpack นะครับขาด้านหน้าของเท้านี่ขยับขึ้นลงได้ระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้นี่อันนี้คือขึ้นสุด อันนี้คือลงสุดนะครับ แล้วก็ตัวจอยต่อขาจะเป็น ball joint นะครับ เป็น ball joint ขยับขาซ้ายขวาได้นี่ระดับนี้เนี่ยเห็นไหมคือ high grade ยุคนี้มันมันมันฟรีขนาดนั้นเลยนะโอ้โหมันอิสระมากนะครับ มาขาขยับได้นะครับ ขยับซ้ายขยับขวาได้ งอได้ขนาดไหน นี่คือจุดงอขา อันนี้คืองอสุดแล้วนะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ ไม่ถ้าคุณงอสุดก็จะมาติดที่ตรงอ่าเขาเรียกว่าตรงน่องมันนะครับเนี่ยน่องก็จะติดแน่นอนอ่าถัดมาตรง ถัดมาตรงส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรสะโพกเหรอตรงน่องมันเนี่ยเออมันจะเป็น pin joint นะครับ ไว้ต่อเข้ากับส่วนของ skirt นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าต่อไม่มีอะไรยากนะครับ เสียบเข้าไปเลยง่ายๆ นี่สวยนะครับอ่ะมาดูที่ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ backpack นะครับ ตัวปีกต้องบอกว่าปีกตัวนี้เป็นปีกที่แบบ Freedom แม่งอลังการมากๆนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ค่อยชอบ ไม่เหมือนหลายๆคนนะครับ หลายๆคนจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ Freedom แม่งแปลงร่างเป็นยานรบได้นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆลักษณะ Mobile Armor นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยชอบ เพราะผมรู้สึกว่า backpack ที่เป็นลักษณะของ thruster เนี่ยมันยังดูสวยกว่านะครับ อันนี้มันดูแบบมักง่ายไปหน่อยสำหรับการออกแบบนะครับ ก็คือทำเป็นหัวยานแหลมๆมา ผมรู้สึกว่าอืมถ้ามันเป็น thruster มันน่าจะสวยกว่านี้มั้งเนาะแต่เขาก็แก้ขัดด้วยการแบบอันนี้มี thruster มาให้แล้วนะแต่ผมยังรู้สึกแบบอืมนั่นแหละเนี่ยมันยังมันยังมันยังอีกนิดนึงเนาะ <laughs> ถ้าตรงกลางมันไม่ใช่แหลมๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะครับเออแต่ก็ทำใจได้นะครับมันคือคอนเซปต์ของตัวนี้ก็คือเขาต้องการให้มันแปลงร่างเป็นยานรบได้นะครับเออปีกเนี่ยสามารถกางได้แบบ สามร้อย ร้อยหกสิบ เลยนะ ไม่มีอะไรกั้นเนี่ยหมุนได้เลย <laughs> หมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ เลย อย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้างไหม อันนี้ได้แต่ว่าไอ้ปีกด้านหลังเนี่ยนะครับด้านด้านภายนอกเนี่ยจะหมุนไม่ได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนด้านหน้านะครับ มันจะมีแบบจุดขัดที่มันเป็นจุดรอยต่อกันอยู่นะครับ อืมนี่จะได้สุดแค่นี้มั้ง อ่าเนี่ยสุดแล้วนะครับ ได้เท่านี้ โอเคนะครับสำหรับตัว backpack ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ ก็มีปืนที่ขยับขึ้นมาได้ แล้วก็งอได้ตามสไตล์ของ Freedom แบบนี้ แต่ถ้าต้องกางก่อนเนาะ ถ้าไม่กางมันจะงอ มันจะงอกลับมาได้ไม่สุด มันจะติดปีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบเสร็จก่อนดีกว่า แล้วเรามาดูกันว่าออกมาแล้วมันสวยขนาดไหนนะครับสำหรับเจ้าตัว Rising Freedom Gundam นะครับ ต้องยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่ตอนเห็นครั้งแรกอะ่ะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรกับมันเลยนะ รู้สึกเฉยๆด้วยซ้ำแต่พอเห็นเห็นเห็นตัวโมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียมันไม่ได้เหมือนตัว conceptual design เลยว่ะ คือไอตัว conceptual design อ่ะคุณคุณเห็นทุกคนเห็นแล้วคุณจะแบบตัวอะไรวะ Freedom แม่งหน้าตาอุบาทจังเลย แต่พอมาเห็นตัวจริงที่เป็นตัว high grade อ่ะต้องต้องยอมรับว่าเออมันสวยว่ะมันสวยจริงๆนะแล้วยิ่งโทนสีอะไรเงี้ยมันทำให้เรานึกถึงแบบ ความเป็น ความเป็นโลก ความเป็นเออความเป็นกลาง ความเป็นเออนั่นแหละมันมันไม่ได้เอียงไปทางซาฟหรือว่าโทนสีมันไม่ได้เอียงไปทางสหพันธ์นะครับมันมันมันอยู่ตรงกลางอ่ะคือมันสวยดีอ่ะมันมันนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าถ้าหากว่าจะให้เป็นสไตล์ Freedom เลย ผมว่ามันก็ดูมันก็ดูมันมันมีความรู้สึกกลิ่นอายของซาฟมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ อืมอ่ะนี่พอมาลักษณะนี้แล้วเป็นไง สวยปะสวยอยู่แล้วเดี๋ยวผมเอา Action Base มาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดท่าเล่นกันนิดนึง แล้วมาดูภาพรวมกัน อืม อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็ pose เสร็จแล้วนะครับ Signature Pose ของตัว Rising Freedom นะครับ หรือว่าของ Freedom ทุกตัวนั่นแหละก็จะใช้ท่า pose ท่านี้กันนะครับเอ่อเป็นท่าแบบ Full Burst ของเขานะ และนี่นะครับคือ Rising Freedom ถ้าถามว่าสวยไหมผมต้องยอมรับเลยจริงๆนะครับ ว่าพอต่อเป็นตัวแล้วเนี่ย ยิ่งคุณเห็นอย่างเงี้ยเป็นไง สวยปะล่ะ แม่งสวยมาก สวยมากจริงๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องขึ้นนิดนึงแล้วกันนะ อ่ะ เห็นไหมเนี่ยคือมันเป็นหนึ่งในโมเดลที่สวยมากจริงๆนะครับ ต้องยอมรับเลยว่ามันแบบ มันสวยจริงๆเนาะสำหรับ Rising Freedom นะครับ ต่อเป็นตัวแล้วต้องบอกเลยว่าเวลาทำ action หรือว่าอะไรเงี้ยง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีจุดไหนที่แบบคอยหลุดคอยขยับเลย ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับหนึ่งในจุดที่คุณต้องระวังเลยจริงๆเนี่ยเวลาที่คุณขยับเล่นหรืออะไรเนี่ยเนี่ยครับ beam saber เนี่ยเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยไอตัว beam saber ตัวนี้เนี่ยนะครับที่อยู่ตรงตรง side skirt เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งหลุดง่ายชิบหาย แต่พอเป็น Rising Freedom ตัวนี้ทั้งๆที่มันเป็นระบบแบบ C clamp นะครับ C clip เหมือนกันนะครับเป็นคลิปหนีบแบบตัว C นะครับเออมันกลับไม่มีอาการที่ว่าขยับไปขยับมาแล้วหลุดร่วงลงมาเลยนะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ผมขยับไปเยอะมากนะมันยังไม่หลุดร่วงลงมาเลยต้องบอกว่าเชี่ยมันออกแบบมาดีจริงๆยอมรับนะครับยอมรับเลยเรื่องนี้สวยจริงๆนะครับสำหรับ Rising Freedom ก็จบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Rising Freedom นะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ